มาลงทุนเอายางติ้วมัดผมมาหัดของ จักซำใดเนาะ ลุงหนวดก็คิดว่าเพิ่น
ไผจะมาเปิดให้ซื่อๆลูกเอ้ย
มาเปิดแบบว่า ให้ม่วนให้ชื่นนำมันซื่อบ่แม่นเนาะ
แบบว่าก็เจ้าคิดว่าทางน้องได้เงิน เห็นว่าทางลุงเขามาช่วยแล้วก็เจ้าคิดว่า
อ๋อก็เฮ็ดอัน
เพิ่นได้เงินได้คำ
ใจง่าย
อีหยังถ้าแบบไปถามซื้ออีหยังก็มีแต่แพงหมดลุงเอ้ยก็จะบ่ลดนะ
บ้านนี้พี่น้องเว้ย เปิดคลิปเปิดภาพมากับอยู่พี่เด้อไปเนาะทางเรือนสั้นน้องเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ ก็เข้ามาคนเดียวคือเก่าพี่น้องเว้ย เนาะทางทีมงานนี่คือสิ ยังบ่ได้ขึ้นมาบอกได้ว่าจังใดเนาะตัวนี้ก็ทางลุงหนวดก็ยัง บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาจังว่ามาเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ยังอยู่เรือนชานน้องพรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มาติดตามความเป็นอยู่เพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะ กับสิแวะถามทั้งเรื่อง แม่เพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับว่า เราว่าเรา คือจังว่าเจ็บแฮงว่าซั่นเนาะ อาการว่าพี่น้องเอ้ย แต่กับฮู้สิเป็นจังไดพี่น้องน้องก็ยังบ่ได้ ฮู้รายละเอียดเนาะต้องถามให้ความชัดเจนกว่านี้ก่อนเนาะ ก่อนอื่นก็ กราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือต่างประเทศทางหนวดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะก็สิ่งบ่ขาดบ่ได้คือขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมให้กำลังใจกับช่องหนวด มาโดยตลอดเนาะเบิ่งโดยบ่ข้ามโฆษณาจะพาปะเป่าทีมเหมือนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะให้กำลังใจกันแน่ <laughs> ถ้าว่าบ่มีพ่อแม่พี่น้อง FC หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เฮาก็ลุงหนวดก็มีกำลังใจถ่ายคลิปคือกันเนาะพี่น้องเนาะ หานี่แหละครับ จังไดกับเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมโอ้ลมกันกับน้องเนาะคือจังว่าสิไปขุดแมงกิโลว่าซั่นเนาะ นี่คือสวน เนาะ เรื่อง ไก่คือสิเข้าบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแล้วบ่ขุดฮอดไสเลย เบิ่งก่อน โอ้ เสียหญ้าโอ้ พี่น้องเอ้ย รอแต่ว่ามื้อปลูก โอ้ เนาะ เตรียมของไปขุดจิดอ โก้ยัง พื้นมันบ่นี่ พื้นคักดีพื้นก็ได้
คุณเด้
ฮะ
พูดคุณเด้พูด
ไปหามานะ
จะไม่ได้จ้ะกระเต้ว
ยังไม่ได้มีงานมาของนะ
มีงาน
บ่ได้ใส่ของบ่ได้ใส่งานดิ
บ่ <laughs>
ขาด
สบายดีเด้อ
โดย
สบายดีเด้อ
แบบ รุ่นใส่อันนี้หุ่มอันทงยางห่อเอา พอเจ้ารักษาบ่เป็นนะ
เนี่ย
พอเจ้ารักษาบ่เป็นบ่
เป็นเพื่อมาถือกระตานจอนั่นหรือ
ฮะ
สารเป็นแต่ว่าสารก็เสีย
โอ้ งาของยังเฮียบ่ได้ก็ได้ ลึกแท้ เฮ็ดได้นะ
เล็กน้อยดิน นี่นะ
มาลงทุนเอายางติ้วมัดผมมาหัดของ จักซำใดเนาะ
มันตักในกระแปะว่ากระติบเกย เจ้าเขาไปเจ้าดอก
เนาะ
โอ้ย
จักสิว่าจังใด <laughs> หนวดก็ได้
ไป ประมาณ2 โมงได้ตัวนี้
เจ็ดห้าเ
โอ้กระสอบทรายเพิ่นก็ยังบ่ได้เก็บเนาะ บ่พากันเก็บไว้ในกระสอบทรายกะ
สอบหนึ่งเปล่าอยู่หัน
เก็บไว้มันจะเก็บนั่นนะเก็บไว้มันได้ดีนะ มันได้เก็บไว้ใช้งานได้
นะเพิ่นหาบบ่ขึ้น เพิ่นสิยอมันหนัก
นี่เอาไว้ข้างเงาไม้นี่ก็ได้นี่
ทางนี้
นี่ข้างนี่ลองนี่ ยุกบ่ได้ก็ให้ไว้พอเจ้าได้ยุก เนาะ
บอกเด้อ
บอกได้บอกเราอยู่ดิ
โดย
ฮะก็บอกเราบ่อยู่เลยก็จักสิว่าจังไดซะเนาะ
บ่ได้เนาะ
สิบอกทุกเรื่องได้บ่ไหวเด้หนวดก็ได้ <laughs> เพิ่นให้หัวเด้ เนาะ เอากินมากำไยค่ะ เติมพลังก่อนโดยก่อนสิ หนวดก็สิกินกันหนวดซื้อมาหนวดกินบ่ได้กินนั่น
ตลอดว่าน้อง
เนาะ
เอาแต่เหลือยาวเอ้ย
ไปขุดจังได กล่องคุณหนวดก็มือแต่ปะ
ขุดอยู่ดงเลยอยู่แถวนาละบาวคน รู้จักมาแถวนาละบาว
ผมหูแล้วบ่เคยไปเพื่อ แม่เราจะไปให้อะ ฮะ
เดี๋ยวมันแหละ
แล้วมานั่งนี่ด้วยสะจะถามน้ำเนี่ย ถามมานั่งกันพี่ มองมันมืด
เออ
เออ
มันบอลกระเด้งแน่
มานั่งพี่คือ นั่งแล้วนั่งน้ำเมย์แล้ว
สบายดี
โดย พากันไปขุดแมงจีโป่ง
จะอยู่ตลาดกันไหน
หลอด หลอดอยู่ว่าแต่แค่นี้ผม
คิดไหมนะ
ลุงเกิดเด็ดลงไป
คิดว่าจะได้ตัวไปคุณจะดอน
ยังมาพูดนะ
จะบอกว่าไปบ่พอกินมาไว้ได้อ
จะได้หรือบ่แดด
มันแดดได้ครับมาไว้แล้วเนาะ แดดฮ้อนเลยพี่น้องเลย ที่ได้ไปยาง
ยังบ่พูดนะ
ไปขี่รถก็คือสิ
ยัน
ทางแห้งอยู่บ่
แห้งอยู่
ให้ไปป้าไปใช้รถขี่ไปพุทธ
ทางบาพุดไปหายอยู่เด้ ไปขุดอยู่ไห้กับเจ้าเด้อยู่นามันมี
พอน้องพัดนั่นบ่
โดย มันเป็นเดินดอกอยู่นาเราเป็นเดิน
บ่
เป็นเด้อนะคนบ่หมด
พอได้อยู่ถ้าเจ้าขุด
เนาะแล้วเป็นยังไงอาการแม่
การแม่นี่
เลย
เป็นเมาจ้าได้แจกๆทางนะ
แม่บอยเชวกเป็นไงลูก
ฮะ
บอยเชวก มันเจ็บมันปวดมันแขนมันฮ้อนมันร้อน
โอ้ยจ้าที่ไว้อยู่เลยตัวแม่เลย
ยังบ่เศร้าติ
ไม่ได้เศร้าแล้ว กลางคืนแห้งเจ็บแห้ง เจ็บในกระดูก
คือบ่ลองไปหาหมอเบิ่งซะ
บ่มีเงินบ่มีทองอะไร เงินก็บ่ค้างมึง
คือได้บ่มีบ่ซะ
ตอนนั้นลุงคู่บ่ มือคืนเฮือนใหม่หัน
มือคืนเงินมาแล้วเงินกัน
เงินทางแบบทางชุมลุงหายทำเอาตูน้อยเดียวก็400,000นั่น
ในตู้อาม่ามื้อนะ
โดย
จ้างบ่นะ
แม่น
จ้างเลยลูกเอ้ย
400,000นี่หัน
แม่หมดน้ำมันนั่นแหละ
บัดนี้เบียร์ก็เจ้ากินจนหอดคำ ก็เจ้าจะกินเลยจนบ่มี
คำตุบ บ่ได้แล้วเขาข้อบ่ได้แล้วเขาข้อ
ยังเหลือเงินอยู่ประมาณ 300,000นำนอกนี่เลยครับ ไปใส่ลินจากรถหัน130,000บัดนั้นให้เป็นลมอีกอะ ไปหัวหมด160,000หมดเลยเงินหัน
160,000เชิง
260,000ไม่แหละไม่ก็ 130,000คือก็ 130,000
กูควรตามน้ำเลย
ก็เดี๋ยวว่าเขาเจ้ามาหาเจ้ามาเปิดโมเมนต์ดิ จ้างติ
โดย
เนอะผมมีเงินยังจ้างเพิ่น บ่ได้ตอนเอามาบ่ได้ถามราคาอันบ่จ้ะ
ถามได้แต่ว่าทางเพิ่นว่ามาอยู่ไสเด้อตูเด้อเพิ่นถามมาใช้โตเพิ่นอยากม่วนเด้ บ่มีการเป็นเอาให้เพิ่นม่วน
400,000ว่าติเป็นเงินบาทตกอยู่600พุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
เกือบพันพุ่นเลย
เปิดแป๊บเดียวเลยค่ะ
ใครจะบ้านตำรวจ400,000นั่น เบิดคืน
เงินแป๊บเดียว
เบิดคืนกับตู้รุ่นแบบเต็มอยาก เต็มระบบเลย ลุงหนวดก็คิดว่าเพิ่น
ไผจะมาเปิดให้ซื่อๆลูกเอ้ย
มาเปิดแบบว่า ให้ม่วนให้ชื่นนำมันซื่อบ่แม่นเนาะ
แบบว่าก็เจ้าคิดว่าทางน้องได้เงิน เห็นว่าทางลุงเขามาช่วยแล้วก็เจ้าคิดว่า
เอาก็เฮ็ดเอานั่นจิไง
เพิ่นได้เงินได้คำ อีหยังถ้าแบบไปถามซื้ออีหยังก็มีแต่แพงหมดลุงเอ้ยก็เจ้าบ่ลดนะ
เจ้าบ่เชื่อหมดบ้านว่าได้เงินได้คำ
เห็นแบบไปตอนนั้น บอกแล้วว่าทางลุงเพิ่นบ่ได้อัน หยัง อันตัวจะล่ะ และจะ
จ้างโต
แม่นทางลุงเพิ่นบ่ได้จ้างให้โตเพิ่นน่ะเพิ่นอยากได้400,000น่ะเด้เพิ่นคิดว่าทางลุงเพิ่นจ้างให้บอกแล้วบ่แม่นน่ะทางน้อง แบบว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากพังอยากม่วนซื่อ
เราว่าขึ้นเฮือนแต่หึงแล้วอันนี้หันม่วน บ่ได้กะล่ำนึง
ก็แม่นอยู่ก็ลุงหนวดก็บอกไว้เด้อเนาะลุงหนวดก็ว่าลุงหนวดบ่ได้มีเงินจ้างตู้เด้อเนาะ ลุงหนวดก็บอกน้องเพิ่นแล้วพี่น้อง แต่ว่า
แดดอยู่บ่
ด้วยว่า บางคนที่มาร่วมงานเพิ่นก็ว่าอยากม่วน
โดย
บัดทีนี้คิดว่าทั้ง น้องนี่ มีเงินมีคำ
เพิ่นก็ กินเบียร์จน ฮอดตอนค่ำพู้น
บ่
เจ้าเมื่อค่ำแต่ เจ้าจังเมื่อ
ซื้อเบียร์มาจากล่างมื้อน่ะ
หลายเติบแล้วลูก
ลายเติบไปลูกเอ้ยจนข้าง หลังหนึ่ง250,000
ล่างหนึ่ง250,000จากล่างนะ
สองหลังสามหลัง
สองล่างสามล่าง
ที่ล้างไป
สามหลังหน่อยเถอะตะเบอเลย
สามล้าง
ทางเบียร์ปองบิง ก็เข้าในซอย
เนอะมาลูก
อัน
ทางบาเตียง บ่ ทาง
บ่เตียงตอนค่ำ
เพิ่นให้ซื้อล้างนึงทางบาเตียง
แล้วก็ บ่าวยาวแน่ซอย
ว่า
แล้วก็ บ่าวตูนแน่ซอย
บ่าวยาวหรือบ่าวไหล
ตอนชุมอยู่ในอันนั้นเตียงเขา
ทางบ่าวไหลบ่าวไหลกับบ่าว
ไม่ดู เพิ่นก็ซอยก็ลางหนึ่งสองลาง
ยาว จะกินกับหมด
อ๋อทั้งเบาไล่กับเบายาว ให้คนละ จักแสน
เท่าไหร่ บ่เจอดอก
คือนั่งคือตอนไอ้
อ้าว
นี่มันอย่าไปเจอกันดิ
หันเด้
คือตอนนี้
เอาปล่อยไปโลดเนี่ยเขาเป็นให้กะ
หมอจุเลียวไปเจอ
ทางไอ้สร้างเพิ่นไปซื้อ
นั่นกวนไหน อาจารย์ นั่นไปเตะตรงนั้นฮะไป
แต่พลือ
ชาวบ้านนึกว่าน้องมีเงินมีคำเนาะ
โดย
เห็นทางได้ขึ้นหลังใหญ่หลังงามเนาะ
โดย
แต่ว่า แม่นอยู่เฮือนหลังใหญ่หลังงามกะเงินที่ทางผู้ใหญ่ เพิ่นให้มาก็คือซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นเนาะเฮ็ดในเฮือนในซานในครอบ
โดย
ในเฮือนหลังนี้เนาะ พี่น้องไง ว่าไงเป็นซื้อเป็นเครื่องเป็นของ แต่ก็เงินที่ว่า ทางทีมงานมอบให้แต่เทื่อแต่ละครั้งก็ บางเทื่อก็มีการใช้จ่ายนำเนาะ
โดย
ก็สิว่า บ่มีเลยก็สิเป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือ พี่น้องฮู้กันแหละ มื้อนั้น ลุงหนวดก็ ผูกแขนไปคนละ 300,000 เนาะ
โดย
ไปเสียค่าตู้
ค่าโต400,000
ค่าตู้ 400,000
แล้วก็
คันพวกแบง
แม่น อันพอคันหัน100,000
100,000 บ่
โดย100,000บัดนั้นเครื่องก็เจ้าหักแล้วเพิ่นอยากได้150,000
อ๋อไอ้เครื่องได้หัก
อันดอกไม้เห็นเลย
มีดอกมีหักบ่
นี่
หักแล้วก็เสียพร้อม
ดอกไม้
เพิ่นเอานำ150,000เพิ่นน่ะ
แล้วเมื่อส่งเพิ่นบ่น่ะ
โดย
ส่งมื้อใดน่ะ
ส่งแล้ว ส่งแล้ว
ส่ งมืออันลุ
สามมือนี่หอดสามมือ
งพ่ออยู่บ้านเทิมน้อยเห็นเด้
อ๋อครบ3มื้อแล้วว่าไปส่งเพิ่นน่ะ คือจังว่าหมู่
จักสามมือจักสองมือแล้วก็ตรา
สามมือ
สามมือแล้ว
สามมือมือควบมันแล้ว
คือบ่อัน หยิบอันกล้วยเอาตะกี้หยิบตองกล้วยนะ
ตอกกล้วยหันก็บ่ทันโล แบบทางคนในบ้านผูกเฮ็ดอันพอควันก็เจ้าก็บ่ได้อยู่เฮือน ก็เจ้านอนนานอนไห้ ตอนแรกๆถ้าบ่ได้หักบ่ได้เสียก็เจ้าว่าก็100,000สาวอันนั้นก็เฮ็ดดอกไม้ก็เจ้าหักแล้วก็เสีย
ดอกไม้เสียดอกหนึ่งอยากได้เสียเพิ่ม50,000
ประมาณสองดอกสามดอกเนาะเสียทั้งหักพร้อม
เฮ็ดได้จังหักนะ
บ่ฮู้ ອາລວງຄືຈັງເລີຕະເກ
ໄມ້บ่แม่นเหล็ก
หือ
ไม้คันตอกแบ่งอันบ่แม่นเหล็กมันก็หักชูนหน่อยหนึงมันก็หัก
กระดาษเป็นเฮ็ดมาน่ะ มันเป็นกระดาษซื้อมันน่ะ
โดยตู้ก็จะเป็นดอกหั้นเด้ก็จะจุ่มใช้จุ่มใช้เด้หากไปก็เสียเด้อ
เพราะว่าไม้มะพร้าวอันนั้น ไม้กาบมะพร้าวก็ มันก็หัก
แล้วก็มืออันเตรียมไว้ไปซื้อแบบ โผมพิมพ์แบบหมกเผ็ดเป็นนัวหันก็หมด400,000เงินถากลงให้หัน มื้อนั้นก็ นั่นนะ แต่บ่มีเงินจะเก็บไปลงให้
ตอนนี้มีจะกีบตอนนี้
บ่ได้ค้างเลย
ตอน
จะบ่ได้ค้างคู่คน
โตจ้า
ตูด
มีแต่ไปหาคุณมีจะรอมาขายเท่านั้นแหละ
บ่ขายดอกแต่สิให้ทางลุงเพิ่นกิน
โอ้คนบ่ได้กะคุณไปขายได้ก่อนเนาะลุงหนวดก็ ยังบ่ทันได้เมื่อ เด้ มาใหม่ลุงก็ลุงบ่ได้มีเงินให้เจ้า
บ่เป็นหยัง ตั้งใจสิให้
บ่
โดย
ใครอยู่ หักทำเจ้าบ่นั่นนี่ก็ เอาขายไป ไว้ขายก่อนก็ได้เดี๋ยว ลุงหนวดสิเมื่อลุงหนวดสิได้สิสั่งเอาไว้ บ่ได้ อัน จุนเจือชื่อโน่นนี่นั่นไปได้เป็นนวดเบิดแล้วบ่จะซื้อมามื้อน่ะ
ยัง
ยัง
ยังบ่
โดย บ่ได้นั่นดอกลุงแปลกบ่น้อยยังอยู่
บ่ได้เป็นนัวก็ยังหมด เครื่องจะกินหั่น
มีแต่ทางลุงช่วยทางน้องก็บ่มีอิหยังสิตอบแทนเนาะ
มีแต่น้ำใจก็พอแล้ว
น้ำใจมันก็บ่คักปานใด
มันก็เบิดชุดน้ำใจแล้วเนาะคำ น้ำจิ้มมันก็บ่อยากไหวกันเด้ เนาะ
ที่เขากิน
ข้าวได้จ้ะข้าวพอยังพอกินอยู่บ่
เขากินนั่นจะหมดแล้วลูกเอ้ยมาให้เขากินมื้อนั้นมื้อเฉลิมฉลองหั่น
กิน
ยังได้อยู่ดอกขุนึง
เพราะว่า ข้าวสอบเดียวเนาะมื้อนั้นเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยก็
อันนั้นก็เขาให้มาหมดโอ้ยก็ว่ามาหมดนี่ก็บ่ได้กินนี่แหละแม่หันหมดเลย เขาก็ชอบนั่งว่าลูกคนซื้อมา
พอดี ลุงหนวดก็มีข้าวอยู่สอบหนึงเนาะที่ว่าให้ทั้งเพิ่นมาเพิ่นก็ได้หนึ่งให้ทั้ง แขกคนเนาะ
โดย
แต่แบบ
กินพี่น้องเอ้ย
ทางแขกคนเพิ่นก็มาบ่หลายเหลืออยู่ เป็นแนวกินก็เหลือเนาะ แต่ก็เจ้ากินฮอดตอนแลง
กินฮอดตอนแลง พอดีเปี้ย
บัดนี้ ข้าวสอบนั้นก็ยังเหลือประมาณคู่หนึงติ
โดยลูกฉัน
ทางก็จะปล่อยชะไดฮะล่ะ
อันเบิดนี่สิเอาใช้บัตรกินมัน
บ่มีแล้วลูกเอ้ย
เงินก็
ไปแช่เลย
เงินกับเบิดเขาให้ยังมีต่ำอยู่บ่
บ่มีนะ
เขาก็บ่มีต่ำบัดนี้
มอนอันยามลุนมันเวทลุน สักไห้สักสวนแล้วก็มอนกินอันนั้นแม่เขาปลูกทางนะลูกต่ำ
อมยาเจ
ตอนนี้เอา สถาน
เอาเลย เอาเรีย
เนาะเขากินก็สิเบิดบาดพี่น้อง เงินก็เบิด มีแต่เบิด
ก็ต้องแบบ ชูไปแบบตะกาวให้เลยลุงเอ้ย
เนาะ ชูไปคือเรื่อยๆคือที่ผ่านมาเลยเนาะ อย่างน้อยก็ยัง มีหม่องอยู่หม่องเศร้าที่ได้ดีที่ดีขึ้นเนาะ
ทำไม โอ้ยอาล่ะ
ยังดีอย่างหนึงเนาะ เงินชาติก็ เฮ็ดเป็นสะอาดสะอาดนั่นนี่แหละ เห็นบ่ สิ่งที่ลุงแนะนำน่ะลุงแนวแนะนำแต่แนวดีๆแหละ
เนาะบอลมันได้อย่าง
ตัวใดที่มัน คิดว่ามันดีก็นำไปนะ นำไปใช้ เนาะเพราะว่ายังเป็นยังลุงจึงบอกให้เฮ็ดให้หยังเพื่อว่าความสะอาดสะอ้านของเจ้าเอง เพราะว่าลุงหนวดบ่ได้อยู่เจ้าเด้
โดย
คนอื่นเขาคอยเขามาเขาเขาก็เบิ่งสะอาดหูสะอาดตา
ลุงจาง จางได้เอ้ยลุงจาง
คันบ่สะอาดสะอ้านครับ ไปทางใดก็ตกเป็นขี้ปากคน
โดย
เฮือนหลังใหญ่คนก็งาม แต่หมองอยู่หมองเศร้าโอ้ยว่ะ มีหมองสินั่งสิซุ่น เพิ่นว่านี่ได้ แม่นบ่
โดย
ไหนปลายนะ
ถ้าว่า เฮาเฮ็ดสะอาดสะอ้านแล้ว เพิ่นมาเห็นมา
ใจกันโกมุงโก
เนาะคนผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็ท้วง เพิ่นก็ชมเชย เพิ่นก็ชมเชยแล้วบัดนี้บ่แม่น
ของแม่นะ
น้องว่าไหนก็มี
แต่ลุงหนวดมาเห็นลุงหนวดก็ยังชมเชยเนาะดีๆว่ะ
จากมุงโกบ่ได้กูใจว่าน้องโกในตากูจ้าเนี่ย
หากมันฉินมันพระนี่แบบ เจ้าก็แต่งขันแต่งหยังนั่นซุมื้อบ่
แต่งคันลูกเอ้ยและอันนี้หันหมดเขาว่า อันคันพวกแบงหันตกหมด
ขันเป็นตก
คันพวกแบงใบโพอันต้นโพต้นไห้
ตกไปไส หักไปไส
นักแล้วนักเนื้อน้อย
เป็นหยัง
ว่าเชียออกลงหั่นแหละลงหั่นแหละลงบ่ได้ ก็ลม มันก็ตกมันก็เพ
เฮ็ดใหม่บ่ได้บ่
มีแต่ซื้อลูกเอ้ย ซื้อ อันต้นโพต้นไห้หั่น
โอ้ใบโพใบนั่นบ่
โพหั่น
อ๋อ
ແລ້ວແມ່ກໍເລີຍກໍເຈັບເລີຍກໍປວດ ແມ່ກໍເປັນຄືແຂນຫັກ ແມ່ບອກຕົວຈິງວ່າເປັນຄືແຂນຫັກນີ້ ກາງຄືນແລ້ວມັນຫັກ ແຂນນີ້ຫັກ ຫັກຄືວ່າຫຼົ່ນໝົດ. ແຂນແມ່ ແມ່ກໍເລີຍບໍ່ສະດວກ ແບບວ່າໃຈກໍຈະເປັນແນວໃດແນວໃດ.
ເອົາໄປບໍ່ຕົວທີບເດີ ເດີນໄອ້ລະດອກນ້ຳຈື່.
ໂອ້ຍ ກໍແນວວ່າເຈັບປວດອະໄລເນາະ ເຄື່ອງຮັກສາເຮົານີ້ແຫຼະ ວ່າມັນຜິດເຄື່ອງຮັກສາເຮົານີ້ແຫຼະ.
ຜິດເຄື່ອງຊານ ເຄື່ອງຊານແດ່ກໍປານນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນຊິຜິດສັ່ງລູກເອີຍ ເຮົາກໍຄືວ່າ
ຫາກເລື່ອງແນວຄົບແນວຕອນບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ມີ.
ຢ້ານວ່າເປັນຂີ້ເຂັບຂີ້ຫຍັງຄົບກໍບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ມີແນວຄົບລູກເອີຍ. ແມ່ນອນຊື່ໆ ຕື່ນ
ມື້ມັນຊິເປັນແທ້ໆ ມັນເປັນແບບໃດນີ້?
ແມ່ນ ເມື່ອຊິເປັນແທ້ໆ ແມ່ພັນກ່ອນວ່າ ແມ່ພັນວ່າງູອອກແຕ່ຫົວນີ້. ວ່າລົງໃສ່ຫ້ວຍ ລົງໃສ່ນ້ຳ. ແລ້ວແມ່ຈັ່ງຄ່ອຍເຈັບປວດ.
ໂອ້ ງູອອກຈາກຫົວ.
ງູອອກຈາກຫົວ. ແລ້ວກໍເລີຍເຈັບປວດ.
ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກຫັ້ນມາກໍແມ່ນເຈັບແຂນເລີຍ.
ເຈັບແຂນເລີຍ ນອນຊື່ໆນີ້ບໍ່ມີໄປສັງຄົບ ເຫັນແຕ່ເງົາມັນ ເຫັນຄືວ່າປາກງູ.
ມັນຄ້າຍໆແນວຄົບເນາະ ຫາກແຕ່ວ່າບໍ່ມີແນວຄົບ.
ບໍ່ມີແນວຄົບ. ບໍ່ເຫັນຫຍັງ ແມ່ກໍເລີຍຄືແຂນຫັກ ນອນກາງຄືນ ກາງຄືນຄ່ຳມາແລ້ວມັນກໍຫັກ ອະລີອະລໍ ໄປປິ່ນທາງໃດມັນກໍຫັກ ປິ່ນທາງໃດມັນກໍຫັກໝົດແຂນນີ້. ແມ່ລະກໍເຈັບ ເຈັບໃນກະດູກອະລີລໍນີ້ ເຈັບຈົນຈະຕາຍ. ກາງເວັນໄຄໆແດ່ ປວດອະຕະລອຍລອຍ ຕັ້ງບໍ່ໄດ້ ຢູ່ກໍພໍດີວ່າເຈັບແຮງກໍບໍ່ໄດ້ແຮງ ພໍດີຢູ່ບໍ່ມ່ວນ. ກາງເວັນ
ພໍດີຫງຸດຫງິດເນາະ.
ກາງຄືນເຈັບແຮງແມ່.
ມັນໄປເລີຍ.
ຄຳໄປຫາໝໍພື້ນບ້ານກໍອີກແບບໜຶ່ງເນາະ ໄປຫາໝໍນັ້ນກໍເພິ່ນກໍເວົ້າອີກແບບໜຶ່ງເນາະ. ກໍໝໍນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປກວດໄປເລີຍເນາະ.
ໂຮງໝໍຫັ້ນແມ່ຍັງບໍ່ທັນໄປ ແມ່ໄປແຕ່ໃສ່ອາຈານເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ ເພິ່ນເປົ່າໃຫ້. ເພິ່ນເປົ່າແລ້ວເພິ່ນວ່າຜິດເຄື່ອງຮັກສາເຮົານີ້ ເຄື່ອງ ຄືວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຈຳທໍລະນີຜີໂຊນເຮົານີ້ແຫຼະ. ແລ້ວກໍຜີເງືອກຜີງາກຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນວ່າເອົາຫັ້ນ.
ຕອນນີ້ເງິນກໍບໍ່ມີຕິ? ໂດຍ. ເຂົ້າກິນຊິເບິດບາດນີ້. <laughs>
ແມ່ກໍທຸກເຫງົາຢູ່ແບບນີ້
ແບ້ບໍ່ທັນໄດ້ແຜ່ ໄກ່ກໍບໍ່ທັນໄດ້ໃຫຍ່
ໂດຍ
ເນາະ. ຂຸດຈະລໍຂາຍ ຫາໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ມັນນະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້
ມາແລ້ວເຂົາມາ
ເກັບ 5 ເກັບ 10.
ເອົາກູປະງານ ທານກໍປະງານ.
ໄປງານໝົດ ແລ້ວໃຜຢູ່ເຮືອນ.
ໄປແລ້ວຊິມາຈັກໂມງບາດນີ້?
ໄປໃສ?
ຂຸດຈິລໍນີ້
ປະມານ 2 ໂມງ.
2 ໂມງ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເລື່ອງແບ້ນະບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ຂາຍແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນນະບໍ່ຂາຍໃຫ້ແລ້ວ.
ໃນບ້ານນີ້
ໃນບ້ານນີ້ພໍເລາະໝົດແລ້ວ ເລາະຖາມ. ໝູ່ວ່າບໍ່ຂາຍຫຍັງ.
ນະບໍ່ກັບເພິ່ນບໍ່ຂາຍເລີຍຕິ.
ທົ່ວໝົດບ້ານ. ໄປ
ບໍ່ງ່າຍ ແບ້ນະບໍ່ນີ້ ອາດຊິວ່າຕອນຖາມນີ້ບໍ່ໄດ້ຖາມຄົບຄົນເນາະ ອີກຄົນໜຶ່ງຊິຂາຍ ຄົນໜຶ່ງບໍ່ຂາຍເນາະ.
ໂດຍ. ຕອນນັ້ນຫັ້ນ ນ້າສາວຖາມຫັ້ນ ນ້າສາວວ່າຊິຊື້ຫັ້ນ ນ້າສາວຖາມນຳນ້ອງລາວເອງ.
ອໍ
ນ້ອງລາວວ່າຊິຂາຍໃຫ້ເອື້ອຍລາວຫັ້ນ. ບັດເອື້ອຍລາວໄດ້ແບ້ທາງບ້ານນີ້ແລ້ວ ລາວບໍ່ຂາຍຫຍັງບັດນີ້ລະ.
ກໍບອກກໍໄກເຕີບແນ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໄກກໍ
ກໍມີແຕ່ຫາໄປເລື້ອຍໆແຫຼະເດີ.
ໂດຍ.
ນີ້ຂະໜາດນັ້ນກໍໄປຫາຖາມບ້ານນະບໍ່ໃຕ້ ນະບໍ່ເໜືອນີ້.
ຫາຖາມເດີ ມາຈຳໄປຢາ ໄປຈຳໄປຢາໄດ້ຄື ຕາລະອັນໂຈ
ເນາະ <laughs> ມີແຕ່ຫາໄປແລ້ວ ຖາມໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຖາມເບິ່ງເດີ ຖາມຢູ່ໃສກໍຄ່ອຍໄປຄ່ອຍຫາແຫຼະເນາະ ມັນໄດ້ກໍຈັ່ງບອກລຸງໜວດ.
ໂດຍ.
ເດີ.
ມື້ນີ້ໄປຂຸດຈະລໍກັນລຸງເອີຍ.
ເນາະ ນ້ອງເພິ່ນກໍພະຍາຍາມຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລື່ອງຫາ ເລື່ອງຊິແບ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອາດດອກຊຸຍໆກໍຕະຫຼອດ.
ເນາະ ຫາທ່ານພາກັນໄປຫາຄຸນຈະລໍເດີ.
ໂດຍ.
ນ້ອງໜວດກໍຈະໄດ້ໄປຫາທາງນ້ອງພັດມັນກ່ອນ ບໍ່ຮູ້ເພິ່ນຢູ່ເຮືອນຫຼືບໍ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນໄປໃສເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ ຫາສາຍຄຸນຈະລໍເດີ. ຄັບ ມີແຕ່ຊິໄປເປົ່າບໍ່ ຫຼືແບບໃດ?
ເປົ່າ ແມ່ນີ້ເປົ່າ. ແຊ່ນ້ຳຮ້ອນ.
ແບບແຣມຊ່ວຍຄື
ແຕ່ເນາະ ກໍມີແຕ່ສູ້ໆແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເດີ
ຊິໄປກັນມື້ນີ້ກໍຈັກຈະໄດ້ຈັກໂຕແລ້ວບໍ່.
ໄດ້ກະບໍ່ວ່າກັນເນາະ. ຫາຊະ ນ້ອງໜວດກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບເດີ ນ້ອງເພິ່ນລ່ຳລາແລ້ວກໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ສູ້ໆ.
เนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ลุงก็ได้มา
ลุงถ่ายไปไหนพี่นะ
ถามไทยเนาะ เรื่องความเป็นอยู่เพิ่นเนาะ
จะไปตรังโจ้ป้าเต้นเราเมื่อกี้
แต่ที่นี่กับทางนอกเพิ่นก็เล่าให้ลุงหนวดฟังเนาะเรื่องเกี่ยวกับ หลังจากที่ขึ้นเฮือนขึ้นซานแล้วว่าซั่นเนาะเมื่อขึ้นเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ลุงหนวดเห็นอยู่น้องเพิ่นเปิด ตู้เนาะลุงหนวดก็บ่ได้คิดว่า เพิ่น จ้างมาเนาะพี่น้องแล้วทีนี้ เราก็บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นสิเอาแพงปานนั้น <laughs> คำว่าจ้างก็ได้ น้องเราก็ เพิ่นว่าจังไดเนาะ ทางชาวบ้านน่ะเขาคิดว่าน้องเพิ่นมีเงินว่าซั่นนะ มีทางผู้ใหญ่ใจดีช่วยจังซั่นจังซี่ก็เลยกดราคาเนาะไปซื้อหยังก็
ไปเปรตไป ลุงนวล
ขายให้แพงว่าซั่น
เป็นน้ำไปเมื่อกี้เลย
โอ้ยเนาะบ่สม่ำเสมอแท้เนาะการค้าขายเฮาเนาะ เอ้ยเนาะ มาเนาะสำหรับคลิปนี้หนูก็จะขอจบคลิปปิดคลิปไปเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันในคลิปหน้า อยู่ดีแม่งร่ำรวยเพียงปังเบิดสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้สบายดี